คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ทุกท่าน ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปต้อมเป็นครั้งแรกนะคะ ต้อมฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้งหมดจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ มาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะ 3 นอย พิเศษปกติ VIP วันนี้นะคะ เลขเด่น 3 นอยค่ะเพื่อนๆต้อมแยก รอบพิเศษนะคะ 8 ชุด รอบปกติ 8 ชุด รอบ VIP 8 ชุดนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ 15 16 นะคะเพื่อนๆ ของเมื่อวานวันที่ 16 กันก่อนเนาะพิเศษ 008 นะคะ แล้วก็ 03 นะคะเพื่อนๆ ดูนะคะ 80 08 อยู่รอบปกติ 03 อยู่รอบ VIP นะคะเพื่อนๆ เสียดายค่ะ ตรงนี้นะคะไม่เข้าเนาะรอบปกติ รอบพิเศษนะคะไม่มี 08 ไม่มีหลุดเลยนะคะ รอบปกติเนาะ622 แล้วก็ 86 นะคะเพื่อนๆ ปกติตั้มเจาะเลขรองก็คือเลข 8 นะคะ แต่ไม่มี 86 ค่ะเพื่อนๆ ไม่เข้านะคะ 22 ไปเด่นที่รอบพิเศษนะคะเนาะไม่เข้านะคะ รอบ VIP ค่ะ 038 เนาะแล้วก็ 45 นะคะ เพื่อนๆดูนะคะ 38ต้องให้รองที่เลข 3 ไม่มี 38 นะคะ แล้วก็ 45 นะคะ อยู่รอบปกตินะคะ 5445 เนาะไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ สลับรอบกันไปหมดเลยค่ะ แนวทางเนาะเสียดายมากเลยนะคะ ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามด้วยนะคะ เรามาดูของวันที่ 17 กันนะคะเพื่อนๆ รอบพิเศษนะคะ เด่น 4 เนาะรอง 7 นะคะ เลข 4 ก็จะมี 40 41 47 48 นะคะ เลข 7 มี 70 71 73 79นะคะ เด่นเลข4นะคะเพื่อนๆรูดเลข4นะคะ เด่น4รูด4นะคะ มาดูรอบปกตินะคะ รอบปกติเนาะ เด่นนะคะเพื่อน เด่นเลข1ค่ะ เด่นเลข1รองเลข3เลข1ก็จะมี10นะคะ เลข1ก็จะมี10นะคะ12 14 18นะคะ ส่วนเลข3มี30 31 36 38เนาะ กัน30ไว้นะคะเผื่อมาเนาะ รอบปกติเด่นเลข1นะคะรูดเลข1นะคะทุกคนมาดู VIP นะคะเด่น9นะคะรอง5เนาะเด่นเลข9รองเลข5นะคะเลข9มี90ค่ะ91 93 97นะคะ เลข5มี50 51 56 59นะคะ เด่นเลข9รูดเลข9นะคะเพื่อนๆเนาะ8ชุดนะคะสำหรับแต่ละรอบเนาะพิเศษมี8ชุดปกติมี8ชุด VIP มี8ชุดนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเพลิดเพลินกับการเสี่ยงโชคและเสี่ยงดวงนะคะในตัวเลขที่ต้องเจาะให้เนาะส่วนท่านไหนที่ยังไม่ชอบไม่ถูกใจรับชมเป็นแนวทางรับชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะคะ เนาะต้องขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย